สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับพา FC มาชมนะครับนี่ก็เจ้า 3M คันนี้นะครับ เนื่องจากว่า ลูกค้าที่มัดจำไว้ครับก็ได้ สิ้นสุดวันนี้พอดีนะครับ เดือนกว่าๆนะทุกคนนะ มัดจำไว้เดือนกว่านะครับสัญญาหมดวันนี้นะครับ แต่ว่าลูกค้าก็มาวินาทีสุดท้ายเหมือนกันนะครับนี่แก บอกมาวันนี้เลยนะครับนี่ตอนนี้ก็กำลัง ทำสัญญากันอยู่นะครับอันนี้ก็ เจอกันชัยภูมิครับภูเขียวนะครับคันนี้ FM 3M แท้นะครับเดิมบางเลยคันนี้นี่ ป้องๆเลยครับสภาพ เดิมๆครับสวยงามมากครับเดิมจ๋าเลยนะครับนี่คันนี้ เจ้าของรักษารถดีครับเป็นรถบ้านนะครับเอกสารเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับผมมีสีอาจจะไม่สวยบ้างแต่ก็ไปเก็บงานเอานะครับตามสภาพเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็ลูกค้าได้มาตามสัญญานะครับ วันสุดท้ายเลยนะครับวินาทีสุดท้ายนะที่แรกก็ลูกค้าก็ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้นะครับ อันนี้ลูกค้า ซื้อผ่าน โรงงานน้ำตาลนะครับก็ เลยทำให้ล่าช้าหน่อยนะครับนะนี่ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้เช็ครถให้ลูกค้า แล้วนะครับระบบแอร์นะครับระบบแอร์น้ำเนื้อเติมให้ พร้อมขับกลับบ้านนะครับไฟก็ติดนะครับ แต่ว่า ส่วน พวก น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์อะไรลูกค้าก็คันนี้เขาไม่ได้ให้เราทางเราเปลี่ยนนะครับเขาจะเอาไปเปลี่ยนเองนะครับ แต่เบื้องต้นก็ขับกลับบ้านได้ปกตินะครับ ครับส่วน ลูกค้าจะไป PM แบบไหนนะครับเช็คแบบไหนก็ตามที่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับผม สภาพ เดิมๆครับคันนี้ ถือว่า เจ้าของเก่านี่ ไม่ค่อยได้วิ่งงานนะครับ น้ำมันครึ่งถังนะครับน้ำมันมีให้ครึ่งถัง นะครับนี่ รถเดิมดูแบบไหนครับดูกาวครับ กาวเดิมจากศูนย์ฮิโน่เลยนะครับคันนี้ 3M แท้ดูซองแหนบครับ ไม่มีรอยเบียดนะครับ ซองแหนบกาวสวยมากครับช่วงล่างแน่นๆนะครับคันนี้ สภาพเดิมๆจ๋าเลยนะครับ น้ำมันมีให้ครึ่งถังนะครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เจอกัน อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูลูกค้าก่อนครับ ก็ เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วครับนี่แบตเตอรี่ ขั้วแบตอะไรก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับคันนี้ เดี๋ยวติดเครื่องให้ลูกค้าก่อน ตัดติดบ่เนาะโอ้เบาะขาดครับพี่น้องแต่ว่าภายในสวยมากครับคันนี้ ภายในสวยครับ สมบูรณ์เลยนะครับคันนี้ สภาพดีมากครับ แอร์เย็นนะครับ สองเพลาสโลยกนะครับ อันนี้ดูสภาพภายในหัว สวยๆเลยครับ เปิดแอร์ก็น่า แอร์ฉ่ำๆนะครับ เอา เจ้าของรถก็ขึ้นเซ่นไหว้ครับ เซ่นไหว้แม่ย่านางก่อนครับ เพื่อให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เอาไปแล่นอยู่ไสก่อนปะ ภูเขียวเนาะครับ ชัยภูมิครับ บ่ไกลครับ ไม่ไกลกันนะครับ 200 กว่าโล ป๋ายัดอันนั้นใส่เนี่ยครับ แต่มันหลุดทั้งหัวน่ะ นั่นน่ะ กันแดดไหม นั่นน่ะ ครับ เออ ยัดเขาหุ้มเนี่ยนะ นั่นแหละ นั่นแหละ มันๆครับ สภาพนี้เดิมจ๋ามากครับ หายากนะครับ รถที่ สภาพสวยเดิมแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะมีแต่รถ ย้อมนะครับ เดิมจ๋าเลย
ถ่ายรูปเลยนะ
ฮะ
ถ่ายรูปถ่ายนะ ถ่ายรูปอะ
ได้ครับ ได้ครับ ถอยก่อนบ่
แล้วล็อกหัวสิ
ล็อกแล้วครับ ล็อกแล้ว
ตัวคันนั้นเราจะมาอย่างก็จะสั่งแล้วเหรอ
ผมสั่งเลทเข้ามา เรียบร้อยครับ นี่ ลูกค้าเดินทางครับ จังหวัดชัยภูมิครับ แค่ปากซอยเพิ่นวะ พุ้นน่ะ แม่งเสียงยางนิ่มวะ นี่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับท่าน แม่ เป็นไงครับ ของแท้วะ เรียบร้อยเลย เฮ็ดดีจังบักสัง ไปผู้เดียวเลยประธานนี่ โอ้ ไปครับ เดินทางปลอดภัยครับผม ครับ ว่าถ่าเลย
ไปเบิ่งนะ
ครับ
ผมให้เจ๊เบิ่งเรา
ครับครับผมครับ โอเคครับ มีอย่างเดียวโทรหากันไม่ยาก ซื้อขายได้เบิดครับ ว่าแต่บอกคุณ ไปตลาดเลยครับ แม่ เหลือแต่ห้อยว่าที่แรกว่าจะขี่น้ำกันจะได้ไปตลาดบุนี่
ไปแล้ว เดี๋ยวก็ไปนัดกันที่ไหนวะ
โอ้เดี๋ยวก็ไปจอดนั่นทางกันแล้วไปน้ำกันที่เก่าโอเคครับพี่
เรียบร้อยเด้อบัดนี้
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้ย
โอ้
ให้มาให้
ไปแล้วครับ เห็นแต่ห้อยตัวประธานนี่ เหลือแต่ห้อยครับ 3M ของเฮาเรียบร้อยครับเฮ็ดดีจังบักสังนะครับ ก็ ขอให้ลูกค้าไป ใช้งานมันๆนะครับคันนั้นนะครับรถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ เหลือคันนี้นะครับนี่ คันนี้ สภาพก็ รอๆเหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจก็ลองทักเข้ามาโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ ที่เบอร์เดิม 0884746382 นะครับ นี่สภาพสวยๆครับ กระบงกระบะ กระทงนี่ไม่มีแตกสักตัวเลยครับ ภาพสวยงามคัสซีสวยครับคันนี้ ช่วงล่าง2ตอนนะครับ นี่ เกียร์ฟูลเลอร์ 2K นะครับคันนี้ FM 2K เกียร์ฟูลเลอร์นะครับนี่ประมาณนี้ครับ ก็ ยังเหลือคันเดียวนะครับ ใครที่หาใช้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ฝาท้ายก็จะเก่าๆหน่อยเพราะว่ารถวิ่งหินวิ่งทรายนะครับฝาท้ายก็ สีจะถลอกบ้างครับ แต่ว่าโดยรวมนี่ชุด แผงข้างอะไรก็สวยดีนะครับ ไม่มีตำหนินะครับผม นี่ประมาณนี้ครับ บอกเลยว่าหาใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สภาพแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคันนี้ ใครอยากซื้ออยากขายอยากเทิร์นก็ทักมาคุยกันได้ครับนี่ พร้อมใช้งานครับ ใครได้ไปก็คือวิ่งงานได้เลย ไม่ต้องทำอะไรครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ติดฟิล์มใหม่นะครับ ฟิล์มมันจืดแล้วนะครับ ติดฟิล์มใหม่ ยางเต็ม10เส้นเลยนะครับ นี่ถือว่า สภาพแบบ สมบูรณ์เดิมๆนะครับ เดี๋ยวพาดูครับนี่สีสวยๆเลยครับ ยางเต็มทุกดอกนะครับ น็อตพอข้างน็อตล้ออะไรก็ยังสวยนะครับ ยังไม่ช้ำนะครับนี่ พอโบกี้แน่นนะครับ ไม่หลวมนะครับ โอเคครับพี่น้องก็ พอหอมปากหอมคอเนาะ นะครับ ใคร อยากได้ก็โทรมาครับเบอร์เดิม 0884746382 ครับ ติดต่อได้ 25 ชั่วโมงนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ